ไผคือคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราทุกเวลา ทุกขณะ บ่ว่าสิยามทุกข์หรือยามสุข ไผที่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำเราตอนที่เรายังน้อย และคนคนนั้นก็มีความรักให้เราด้วยความบริสุทธิ์ใจบ่มีเงื่อนไข บ่มีว่าสิหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ไผพี่น้องคือคนที่ให้อภัยและก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตก็ยอมให้ได้ ไผคือคนที่คอยดูแลยามเราเจ็บไข้คอยให้การเอาใจใส่ดูแลมาตลอด บ่ได้หลับบ่ได้นอน บ่เคยสิเบื่อบ่เคยสิเมื่อย แล้วก็บ่เคยบ่นเลยแม้แต่สักคำเดียว แล้วก็บ่เคยที่คิดที่สิรังเกียจหรือว่า ถึงแม้ว่าลูกนี่สิเคยทำบ่ดี หรือทำอิหยังก็ช่างที่เฮ็ดให้เสียใจขนาดใดก็รับได้ก็ยังรักเราคือเก่าแล้วก็พร้อมให้อภัยเราเสมอ คนคนนั้นก็คือแม่ของเราเนาะจ้ะ ถึงแม้ว่าสิเป็นคำสั้นๆแต่ความหมายยากเกินที่สิพรรณนา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Chanel คือเก่าเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องมาดามกะตั้งใจทำคลิปนี้นะจ๊ะขึ้นมาเนื่องจากว่ามื้อนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดของมาดามนะจ๊ะซึ่งตรงกับวันที่31สิงหาคมเป็นวันที่มาดามเนี่ยได้ออกมาลืมตาดูโลกนะจ๊ะมาดามก็เลยอยากสิมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องของแม่มาดามนะจ๊ะที่เพิ่นให้กำเนิดมาดามได้ลืมตาดูโลกได้มีลมหายใจเนาะจ๊ะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้เว้าถึงแม่ของมาดามเนี่ยตั้งแต่มาดามจำความได้คือว่าตั้งแต่น้อยเนาะจ๊ะเพิ่นก็สิมีแต่ความลำบากลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจตลอดที่มาดามสังเกตเห็นเดะเลาสิบ่ค่อยได้อยู่สุขสบายคือแม่คนอื่นดอก มาดามก็เห็นเลาเป็นจั่งซั้นแล้วมาดามก็รู้สึกว่าสงสารแม่เนาะจ้ะสงสารแม่ตลอดเวลาแหละที่ผ่านมาแต่มาดามเองก็บ่สามารถที่จะช่วยให้เลามีความสบายทางกายและก็สบายทางใจได้สบายทางกายสบายทางใจคือว่าหยังจากแต่ก่อนพู้นเนาะที่มาดามกับแม่นี่พากันอยู่สกลนครเนาะ พ่อของมาดามเนี่ยบ้านเกิดเพิ่นอยู่อำเภอคำตากล้าเนาะมาดามก็ได้อยู่กับครอบครัวนั่นล่ะแต่ว่าครอบครัวของมาดามนี่สิเป็นแบบว่าบ่ค่อยราบรื่นเนาะจ้ะพ่อนี่บ่ค่อยอยู่กับครอบครัวเนาะส่วนแม่ของมาดามเองนี่ก็สิเป็นเลาก็สิสู้ชีวิตเนาะเลาก็สิทำทุกอย่างทำนาทำสวนทำไร่ทำทุกอย่างแม่ของมาดามเป็นคนที่ขยันเนาะจ้ะแล้วก็ชีวิตของมาดามเองนี่บ่ได้อยู่ดีสุขสบายคือลูกของคนอื่นหรอกจ้ะคือเด็กน้อยของคนอื่นในสมัยตอนช่วงนั้นเนาะเพราะว่าจะต้องไปนาไปเพิ่นพ่อแม่พาไปเฮ็ดเวียกไร่นาก็ต้องไปกับเพิ่นเนาะบ่ได้คือเด็กน้อยสมัยปัจจุบันนี้เนาะจ้ะแล้วก็เรื่องการกินอยู่นี่ก็สิกินแบบอัตคัดขัดสนเนาะบ่ค่อยได้กินดีคือเด็กน้อยซุมื้อนี้กินปิ้งปลาจ้ำปลาแดกต้มไข่ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องอาหารก็บ่ค่อยดีบ่ค่อยครบสารอาหารปานใดเนาะจ้ะแต่ว่าแม่ของมาดามเนี่ยมาดามนี่อยากจะขอเทิดทูนแม่ของมาดามเพราะว่าหยังถึงแม้ว่าแม่ของมาดามเนี่ยสิยากจนแต่ว่าแม่นี่ต้องให้มาดามเนี่ยกับน้องเนี่ยได้กินอิ่มก่อนเสมอเนาะจ้ะถ้าลูกบ่ได้กินอิ่มแม่ก็สิยังบ่กินเนาะจ้ะอันนี้แหละคือสิ่งที่เฮ็ดให้มาดามนี่รู้สึกว่าแฮ่งสงสารแม่และก็เห็นคุณค่าของความเป็นแม่เนาะแม่นี่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกเนาะจ้ะขอให้แต่ให้ลูกเนี่ยได้อยู่ดีสุขสบายแค่นั้นคนเป็นแม่ก็พอใจแล้วถึงแม้ว่าตัวเองสิลำบากกายหรือว่าบ่ได้กินอิ่มบ่ได้กินแซ่บแล้วกันตอนช่วงที่มาดามยังน้อยนี่แม่ก็สิต้องไปเลี้ยงควายเนาะจ้ะก็คือว่าต้องอุ้มมาดามเนี่ยใส่ไอ้ผ้าหยังเขาเจ้าเอิ้นว่าผ้าขาวม้าบ่ภาษาบ้านเฮานะไปนำตลอดเนาะแม่เล่าให้มาดามฟังแน่นี่แบบว่าไปเลาะไปโดยทีปทั่วแดนพู้นล่ะจ้ะไปควายเป็น40-50 ตัวบ่ได้บัดทีนี้พอเวลาห่อข้าวห่อน้ำไปกินนำก็ไปต้องไปเป็นมื้อพู้นเดะจ้ะพี่น้องบ่ได้ว่าสิเอาควายไปปล่อยถิ้มไว้แล้วก็มาเรือนมันบ่แม่นเดะจ้ะต้องไปเฝ้าอยู่หั้นกับข้าวกับน้ำก็บ่มีหยังจ้ะมีแต่ปิ้งปลากับจ้ำปลาแดกแค่นั้นล่ะจ้ะจน เท่าที่มาดามจำความได้คือชีวิตของแม่มาดามนี่เลาบ่เคยอยู่ดีสุขสบายจักเทื่อเลย ก็อยู่มาอยู่มาจน มาดามก็จำความได้เนาะตอนนั้นมาดามสิ ขึ้นป.6 เนาะ พอดีว่าพ่อกับแม่ของมาดามก็ได้เลิกทางกัน ก็แยกทางกันแม่ของมาดามก็มาอยู่นครพนม ส่วนพ่อของมาดามก็อยู่ที่สกลนครเนาะ ตัวของมาดามเองก็ได้รับโอกาสดีๆเนาะจาก อาเนาะจ้ะ เป็นญาติมีศักดิ์เป็นอาเนาะเพิ่นก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ให้ความเมตตากรุณา กับมาดาม พามาดามนี่ ไปเรียนอยู่โรงเรียนประจำ อยู่สกลนครนะจ๊ะ มาดามก็เลย ได้ไปใช้ชีวิตตรงนั้น ส่วนแม่ของมาดามหลังจากนั้นก็คือว่าบ่ได้ติดต่อเลยประมาณปีหนึ่งเนาะ บ่ได้ติดต่อกันเลย แล้วก็ พอ มาดามเปิดเทอมเนาะสิไปเรียนอยู่โรงเรียนอยู่สกลเนาะโรงเรียนประจำพอดีช่วงนั้นก็เลยมาดามก็เลยนี่ได้ยินข่าว แม่เนาะว่าแม่อยู่บ้านอยู่นครพนมก็เลย ทางอานี่เพิ่นก็พาขึ้นรถเพิ่นนั่นล่ะมาหาเนาะ ก็เลยได้เห็นกันนะจ๊ะ หลังจากนั้นมาดามเองก็ไปเรียนโรงเรียนประจำส่วนน้องชายของมาดามก็ตอนแรกก็ว่าสิไปเรียนนำกันนั่นแหละแต่ว่าบัดทีนี้ก็เลยแม่เลาก็เลยสงสารน้องก็เลยเอาน้องมาอยู่นำอยู่นครพนมเนาะ แต่ช่วงนั้นแม่ของมาดามยังบ่มีเรือนดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่า อยู่กับญาติอยู่ อยู่กับญาติอยู่กับน้องของพ่อเลาหั้นแหละ ก็ พอสักพักหนึ่งเลาก็เริ่มมีครอบครัวเนาะ ก็เลย แต่ว่าหลังจากที่มีครอบครัวก็คือว่าก็บ่ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอิหยังไปกว่าเดิมดอกจ้ะพี่น้องดีแน่แต่ว่าพ่อเลี้ยงของมาดามเลาเป็นคนดีเลาบ่เลวร้ายหยังเนาะจ้ะเลาดีสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายเลยอันนี้ถือว่าเป็นบุญของมาดามกับน้องชายมาดามเนาะที่มี พ่อเลี้ยงที่ดี และหลังจากนั้นมามาดามก็ ไปเรียนโรงเรียนสกล อยู่สกลนครเนาะเวลาช่วงวันหยุดหรือว่าปิดเทอมอิหยังนี่แม่ของมาดามนี่ก็สิไปเยี่ยม เป็นพักๆนั่นแหละ ที่เลาว่างเนาะ แม่ก็สิหาของกินเนาะจ้ะ หาอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเราอยากให้เรากินเนี่ยของกินทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าสิเป็นของที่ว่าอาจสิบ่ได้ราคาแพงหรือว่าอาจจะบ่ได้แซ่บในสายตาคนอื่นเนี่ยแต่สำหรับแม่นี่คือว่า อยากเอาไปให้ลูกกินเนาะจ้ะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เวลาที่ว่ามาดามปิดเทอมนะจ๊ะพี่น้องปิดเทอมเนี่ยแม่ก็จะต้องไปรับมาดามเนี่ย มาอยู่นำ ตอนนั้นนี่ แม่ได้แยกบ้านออกมาจากแม่ย่านะจ๊ะ แล้วก็มาปลูกบ้านเป็นกระต๊อบหลังน้อยๆเนาะอยู่ในที่ของญาติเลาแหละเป็นที่ของน้องสาวของพ่อเลาเนาะแล้วก็มาปลูกอยู่แค่ว่าได้อยู่ก็คือว่าหลังคาก็เฮ็ดจากไผ่หญ้าเนาะภาษาอีสานบ้านเราเอิ้นว่าไผ่หญ้าแล้วก็ไอ้ มุงแอ้มด้วยฝากระแตบเนาะที่ทำจากไม้ไผ่ใส่กับกระสอบปูนเนาะจ้ะ ก็อยู่แบบนั้นแหละ แต่ว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ย คือว่าฝนตกแห้งๆนี่มาดามเนี่ยต้อง คอยเอาคุเอาถังเนี่ยมารองน้ำนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าฝนมันรั่วลงมามาดามเห็นคิดสภาพถึงตอนนั้นตอนใดเนี่ย แฮ่งมีความแบบ รันทดชีวิตนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็สงสารแม่ แต่ว่าก็ ช่วยหยังแม่บ่ได้นะจ๊ะ ก็ได้แต่ คิดอยู่ในใจล่ะว่าสักมื้อหนึ่งนี่ มันจะต้องเป็นมื้อของเราแบบนี้นะจ๊ะ วันที่มาดามได้เห็นแม่ของมาดามอยู่ดีสุขสบาย บ่ต้องลำบาก มาดามเองก็ดีใจและก็ภูมิใจตรงนี้แหละจ้ะพี่น้องที่ มีแม่ แล้วก็บัดทีนี้ พ่อมาดามเองนี่ ไปเรียนอยู่สกลนคร6 ปีนะจ๊ะจนจบม.6 มาดามก็ได้ไปทำงานอยู่แถวปทุมเนาะก็ได้ ช่วงนั้นก็ถือว่า เศรษฐกิจก็ดีเนาะแล้วก็ได้ทำงานก็ได้ส่งเงินมาให้แม่ช่วยแม่เลาเฮ็ดเรือนเนาะจ้ะ มาดามมีความภาคภูมิใจตรงนี้แหละจ้ะพี่น้องที่ได้ มีโอกาสได้ทดแทนบุญคุณแม่ เท่าที่มาดามสิทำได้ก็คือช่วยเท่าที่เราสิช่วยเพิ่นได้ก็คือทำงานได้เท่าใดมาดามก็ส่งมาให้เพิ่นสร้างเรือนเฮ็ดเรือนเนาะ บ่ได้เฮ็ดหลังใหญ่ดอกจ้ะพี่น้องเฮ็ดแค่พออยู่ แต่พอหลังจากที่เฮ็ดเรือนเสร็จก็อยู่มาเรื่อยๆชีวิตของแม่มาดามก็ บ่ได้ว่าสิดีขึ้นไปกว่าเก่าหรอกจ้ะพี่น้องก็ยังคงลำบากทำไร่ทำนาอยู่ลำบากตรากตรำเนาะแล้วก็เวลายามนาแบบนี้เนาะจ้ะแม่ก็สิไปรับจ้าง ลกการับจ้างดำนาว่าแต่มีไผจ้างหยังจ้ะพี่น้องแม่มาดามเลาสิไปตลอด ที่มาดามเห็นนี่แบบไปตื่นไปลกกาเนี่ยต้องไปแต่ดึกเลยจ้ะพี่น้องไปแต่ตี 4แต่ไปสายก็คือ บ่ได้นะจ๊ะบ่ได้หลาย ลกกานี่มันบ่แม่นสิลกได้ง่ายๆเดะจ้ะพี่น้องมันเมื่อยคือหยังนี่เดะเพราะว่ามาดามเองเนี่ยเคยไปลกมาแล้วเคยไปลกการับจ้างมาแล้ว มันเป็นอิหยังที่เมื่อยแล้วก็ ลำบากมากๆจ้ะพี่น้อง ถ้าไผบ่เคยเฮ็ดนี่สิบ่มีทางรู้เลยว่าการทำนานี่มันลำบากขนาดไหนเนาะ ลาวก็สิไปปลูก ข้าวโพด ปลูกหมากพริก ปลูกมะเขือเทศ อยู่แถวริมโขงปลูกหมากหุ่ง อยู่แถวริมโขงแล้วได้มาแล้วก็เอามาแบ่งขายแหน่ พอแต่ได้กินได้ใช้ไปแต่ละมื้อเนาะจ้ะ จากตรงนั้นล่ะจ้ะพี่น้อง มาแฮ่งเฮ็ดให้มาดามนี่รู้สึกสงสารแม่ เพราะว่าลาวต้องไปตลอดช่วงหน้านานี่ลาว ไปตลอดน่ะ พี่น้องคิดเบิ่งว่าคนที่แบบว่าไปหลกกล้าซุมื้อตื่นไปตั้งแต่ตี 4กลับมาก็ประมาณบางเทื่อก็6 โมงแลงหรือมืดตึ๊ดตื๋อทุ่มแบบเนี้ย มันสิเมื่อยแล้วก็ ร่างกายเนาะด้วยวัยของลาวก็ลาวก็อายุหลายแล้วบ่แม่นตอนนี้เลาก็ น่าสิประมาณ59แล้วเนาะจ้ะ59 ปีแล้ว นี่แหละจ้ะพี่น้องแฮ่งเฮ็ดให้มาดามนี่รู้สึกแบบว่า หดหู่ใจแล้วก็ คิดถึงยามใดมันเฮ็ดให้มาดามนี่สงสารแม่แล้วก็ไห้ตลอดจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ทุกๆนาทีทุกๆเวลาเนี่ย ของแม่นี่สิมีลูกอยู่เสมอเนาะจ้ะ ถึงแม้ว่าลูกนี่สิไปมีครอบครัวมีลูกมีเต้ามีหลานแล้ว แม่ก็ยังคงห่วงลูกคือเก่าเนาะถึงลูกคนใดสิแบบว่า ชั่วเลวร้าย ไปทำตัวบ่ดีนะจ๊ะแม่ก็ยังสิคอยให้กำลังใจคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็พร้อมที่สิให้อภัยเสมอนะจ๊ะกับลูกทุกๆคน แล้วก็แม่ของมาดามเนี่ย เวลาที่มาดามมีปัญหา บ่ว่าสิเรื่องหยังก็ช่างแม่มาดามสิคอยอยู่ข้างๆจะคอยถามไถ่คอยให้กำลังใจมาดามตลอด เลาสิ บ่เคยถิ้มมาดามจ้ะพี่น้องแม่ของมาดามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของมาดามเลยเป็นทั้งแม่เป็นทั้ง หมู่เนาะจ้ะ คุยได้ทุกเรื่องปรึกษากับแม่ได้ทุกเรื่องเวลาที่มาดามมีเรื่องอิหยังนี่ก็สิคุยกับเลาคุยแล้วสบายใจ เพราะว่าตัวของมาดามเองนี่บ่ค่อยสิไป คลุกคลีหรือสนิทสนมกับไผเนาะจ้ะบ่ค่อยมีหมู่หรอกจ้ะพี่น้องก็สิเอาแม่ล่ะเป็นหมู่ แม่จะอยู่กับมาดามเนี่ยทุกๆเวลาเลย คือที่ มาดามเคยไป ผ่าตัดศัลยกรรมทำหน้าอกก็คือกันนะจ๊ะแม่ก็สิไปคอย เช็ดเนื้อเช็ดตัวคอย อยู่ข้างๆตลอดคอยหากับข้าวกับน้ำอิหยังให้กินนี่แหละจ้ะพี่น้องความหมายของคำว่าแม่มันหาสิ่งใดสิมาเปรียบมาเทียบบ่ได้ดอกจ้ะ คือเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่บ่มีอิหยังที่สิมาทดแทนหรือ บ่มีข้อแม้บ่มีเงื่อนไขเนาะจ้ะที่คนที่เอิ้นว่าเป็นแม่นี่ทำเพื่อลูกทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตแม่ก็ยอมให้ ลูกได้เนาะจ้ะ ยอมให้เจ้าของนี่ลำบากยอมให้เจ้าของนี่ทุกข์เพียงแค่ให้ลูกเนี่ย ได้ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเนาะจ้ะ แล้วแม่ของคนอื่นเนี่ยจ้ะพี่น้องเป็นแบบนี้ คือกันกับแม่ของมาดามบ่จ้ะพี่น้อง ตัวของมาดามเองนี่ ถึงแม้ว่าซุมื้อนี้ชีวิตของมาดามเนี่ยอาจสิบ่ได้ส่ำกับชีวิตของลูกคนอื่นเนาะจ้ะมาดาม ก็มีความพอใจและยินดีที่มาดามได้เกิดมาเป็นลูกของแม่เนาะจ้ะ และมาดามก็ต้องขอขอบคุณที่แม่ได้ให้กำเนิดเนาะจ้ะให้มาดามได้มาลืมตามองโลกใบนี้เนาะได้มาใช้ชีวิตได้มาเจออิหยังหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเฮ็ดให้มาดามได้เรียนรู้ หลายๆอย่าง เฮ็ดให้มาดามได้รู้ในสิ่งที่มาดามบ่เคยรู้เฮ็ดให้มาดามเข้าใจในสิ่งที่มาดามบ่เคยเข้าใจเลยนะจ๊ะ ชีวิตของคนเฮานะจ๊ะพี่น้องมันบ่มีอิหยังมากมายบ่มีอิหยังที่จีรังยั่งยืนเนาะจ๊ะมื้อนี้ที่เฮายังมีแม่เฮาอยู่ถือว่าเฮาโชคดีแล้วเฮาจงใช้เวลาที่เหลือเนาะจ๊ะให้เป็นโอกาสที่ดีที่เฮาสิได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นให้เต็มที่ให้ดีที่สุดส่วนตัวของมาดามเองก็ถือว่าทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้วนะจ๊ะแล้วมาดามเองก็สิบ่เสียใจนะจ๊ะหากมื้อใดมื้อหนึ่งเนี่ยมาดาม อาจสิบ่มีแม่แล้วแบบเนี้ย แล้วก็สิทำแบบนี้กับแม่ต่อไปเท่าที่มาดามจะทำได้นะจ๊ะ จั่งใดมาดามก็ ขอขอบคุณ แม่เนาะจ๊ะที่ให้มาดามได้เกิดมาเป็นลูกของแม่สิ่งใดที่มาดามเนี่ยเคยเฮ็ดบ่ดีกับแม่เนาะจ๊ะ เคยเฮ็ดให้แม่ผิดหวังเสียใจหรือว่าเคยล่วงเกินแม่ทั้งกายวาจาหรือใจก็ดีเนาะจ๊ะตัวของมาดามเองนี่ กราบขอโทษแม่เนาะจ๊ะ หวังว่าแม่คงสิบ่ให้เป็นเวรเป็นกรรมกับลูกคนนี้เนาะจ๊ะสำหรับวันเกิดของมาดามวันนี้ก็ตั้งใจที่สิ ร้อยมาลัยนะจ๊ะเป็นครั้งแรกที่มาดามหัดร้อยมาลัยให้กับแม่แล้วก็ เฮ็ดกับข้าวเนาะจ๊ะเฮ็ดกับข้าวให้แม่กินในวันเกิดของแม่ มาดามสิบ่ไปทำบุญกับพระนอกบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง สิทำบุญกับพระในบ้านก่อน ทำกับพระในบ้านให้ดีที่สุดก็คือแม่ของมาดามเอง ส่วนพระข้างนอกบ้านก็ ค่อยไปทำตามโอกาสต่างๆที่เฮาสิสะดวกเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมไว้เจอกันคลิปหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า